สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเที่ยวสวนลองกองสวนเงาะสวนทุเรียนที่ระยองนะคะ ชื่อสวนสุนทรจังหวัดระยองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะ นี่อันนี้ถึงลองกอง ลูกใหญ่มากเลยค่ะ โอ้โห ดกมาก ลองดูนะคะนี่ โอ้โห โอ้ยน่ากินมากเลย เดี๋ยวลองต้องชิมซะหน่อยว่าหวานหรือเปล่า ดูสิคะ ดูช่อนี้ โอ้โห เดี๋ยวเราไปดูเงาะกันต่อนะคะ ตามมาเลยค่ะ รอบๆนี่ก็จะเป็นทั้งเงาะลองกองทุเรียน แล้วก็มีมังคุดด้วยนะคะ โอ้โห พี่ๆเขากำลังเก็บเงาะกันอยู่เลย โอ้ได้เยอะเข่งใหญ่มาก